สวัสดีครับชาวไอทีแก๊ง Bigglive Blog นะครับ ก็วันนี้เราจะมารีวิว Mondo อีกแล้วนะครับ ราคาค่าตัวตัวนี้ 2,990 บาท ไอ ตัวเรียกว่า Click นะครับ 4001Q นะครับ เรามาดูกันดีกว่าว่า performance ทุกอย่างจะเป็นไง ในส่วนของรูปร่างนี้เราคงไม่บอกอะไรกันนะครับ ก็ไปตามในรีวิวได้นะครับ สิ่งที่ Mondo ให้มา ถ้าเทียบกับ 5001Q ก็อาจจะมีกัน น้อยกว่าเล็กน้อยนะครับ แค่จอก็ปาไปแค่ 4 นิ้วนะครับ ความละเอียดก็คือ 800 คูณ 480 นะครับ ก็สมราคากับที่จริงผมมองว่ามันเกินราคา เพราะว่าถ้าราคา 2,990 อย่างเช่น ถ้าเทียบกับ Samsung ก็คือจะได้แค่ประมาณกลุ่มStar หรือ Pocket Neo นะครับ แต่ถามว่าความลื่นไหลโอเคก็ถือว่ายังโอนะครับ แล้วก็สิ่งที่เขาให้มาก็ยังมี ค่อนข้างเพียบ แต่ว่าส่วนใหญ่ผมจะโหลดเองสมากกว่านะครับ แน่นอนครับว่าแอปพลิเคชันที่เป็นมาตรฐานเช่น Tidix Line หรือพวกนี้มีติดให้อยู่แล้ว แต่ว่า Sygic ไม่มีนะครับ ก็คงเป็นเพราะว่า performance ของเครื่องอาจจะเป็นหลัก เพราะว่า performance ของเครื่องนั้นอยู่ใช้ CPU เพียงแค่ ตัวของ Single Core 1 กิกนะครับ แล้วก็แรมมีเพียงแค่ 512 เมกนะครับ ก็ยังไม่มีอะไรมากมาย ครับ อย่างน้อยก็ ให้ตัว Studio นะครับในการ Movie Studio ในการ ตัดแต่งมานะครับ Calendar ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ รวมทั้งเครื่องคิดเลขและอื่นๆอีกมากมายนะครับ เดี๋ยวลองมาดูเรื่องการฟังเพลงกันนะครับ โอเคครับในเรื่องของเพลงนั้นบางทีก็ ถือว่า เป็นฟีเจอร์ปกติครับหน้าตาจะเหมือนตัว 2.3 ไปนิดนึงนะครับ แต่ว่าปุ่มการวางก็คือถ้าเมื่อกี้สังเกตจะตัวของ Connect จะวางแตกต่างกันนะครับ ก็คือปุ่ม Option กับปุ่ม Back จะสลับที่กันนะครับ ปุ่มสองปุ่มนี้สลับที่กัน แล้วเรื่องเสียงเป็นยังไงก็เดี๋ยวเราเปิดดูนะครับ ก็ <coughs> ปึ๊บ ลำโพงออกที่ข้างหลังนะครับตำแหน่งนี้
雲一つない。
ถือว่าค่อนข้างจะชัดเจนดีนะครับ ที่ว่าเปิดไม่เปิดเยอะเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ <laughs> ก็ส่วนใหญ่การปรับแต่งเสียงก็ยังเป็นลักษณะของ Android ทั่วไปนะครับ ก็ยังปรับได้ดี ระดับหนึ่งนะครับ แต่อย่าเปิดเอฟเฟกต์ 3D เกินไปนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของเกมอีกแล้วนะครับ Single Core 1 กิกแรม512 รองรับ 3G ที่ 7.2 เมกะบิต แล้วก็ เฉพาะ 850 2001 อีกเช่นเคยนะครับ นี่คือสเปคคร่าวๆของ Mondo Click 4001Q นะครับ เรามาดูกันว่า เมื่อ เล่นเกมอย่างเตอร์ติดจะเป็นอย่างไร ก็ ยอมรับว่า เมื่อคืนนี้ผมก็ลองเล่นๆดูก่อนหน้านี้แล้ว ผมก็บอกว่า มัน ก็รับได้นะครับ อุ้ย ที่ต้องเริ่มใหม่เลย ก็คือการทำอะไรกับเครื่อง1กิกในสมัย นี้ก็อาจจะ ช้าไปบ้างนะครับสำหรับ1กิก single core core เดียวเลย แต่ว่าพอมองถึงราคา ก็โอเค สังเกตว่า ตัวของ Mondo Click นะครับ จะถ้าเทียบกับ ตัวรุ่นอย่าง Connect เนี่ย จะช้ากว่านะครับ โอ้ย คือเนื่องจากว่า ผมจะกดมั่วไปนิดนึง นะครับเพราะเครื่องข้อเสียของ Single Core ก็ยัง ถ้าเทียบในสมัยของมันถือว่าเร็วนะครับแต่ว่า สมัย นี้เมื่อคนติดยึดติดอะไรกับเครื่องเร็วๆเนี่ยมันอาจจะทำให้ มีปัญหาเล็กน้อย แต่ว่า ถ้ามองในเรื่องของงบประมาณนะครับเป็นสำคัญ Mondo ก็ยังครองใจอยู่ในเรื่องของความที่ให้ทุกสิ่งอย่างในราคาที่เหมาะสม <coughs> นะครับผม ก็ดูแล้วรู้สึกว่า ก็นะ2,990 ถือว่า ถ้าเทียบในตลาดแล้วจริงๆอ่ะ2,990 ของอย่างเช่นของ Samsung อะไรเงี้ยอาจจะได้เป็นดูเป็น single core เหมือนกัน แต่ว่าหน้าจอจะเล็กกว่านี้ นะครับ ก็ถือว่า เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่งบประมาณไม่ใช่ปัญหา แล้วก็ผมมองว่าเครื่องค่อนข้างจะ ถือว่าดีนะครับ ถือ touch screen อาจจะ ไปบ้าง ไฟก็คือแบบอาจจะมีการ lag ๆช้าๆแบบนี้เกิดขึ้นบ้างครับ แต่ว่า ทุกอย่างก็ยัง control ได้อยู่นะครับ อุ้ย ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูเรื่องของกล้องกันต่อดีกว่าว่า กล้องของ Mondo ตัวคลิกเนี่ย ตัว 2,900 ราคาเมื่อราคาแค่ 2,900 บาท จะให้กล้องแบบไหนมานะครับ สำหรับเรื่องกล้องนะครับของ Mondo Click 4001Q นะครับ ถือว่าเป็น อีกรุ่นหนึ่งที่ให้กล้องมาสเปคก็อาจจะเกาหัวกันเล็กน้อยนะครับ 5 ล้านพิกเซล มี LED flash นะครับ กล้องหน้า 1.3 ล้านพิกเซล แต่กล้องหลังเนี่ยไม่มี auto focus นะครับ สังเกตคือจะไม่มี auto focus การตั้งค่าของกล้องก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ แต่อย่างน้อยถ่ายพาโนรามาได้ ในการตั้งค่าของกล้องก็คือมันจะเป็น UI แบบ ตัวของ ICS นะครับ ก็แน่นอนครับ Android ที่รันอยู่ตอนนี้ก็คือ Android Ice Cream Sandwich นะครับ ก็การปรับก็จะเป็น Ice Cream Sandwich ทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนการถ่ายภาพจะเป็นอย่างไรก็คือ เนื่องจากมันไม่ auto focus แล้วก็ปุ่มไม่สามารถจะใช้ในการถ่ายภาพได้ ดังนั้นก็ต้องกด อาจจะมีการช้าบ้างวิดีโอถ่ายได้ที่ความละเอียดนะครับ น่าจะ ไม่น่าจะครับ 720p นะครับ หรือถ่ายแบบเลือกลง YouTube ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ถือว่าเป็นโทรศัพท์ราคาประหยัด มากอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่ค่อนข้างจะให้อะไรมาครบ นะครับ แต่ว่าสิ่งที่หายไปก็คือเรื่องของ performance นะครับ แล้วก็ความคุ้มค่าของตัวเครื่องถือว่า ก็ออกแบบดูสวยดีนะครับ แล้วก็ อาจจะมี อาการติงตองบ้างนะครับ อย่างเช่นแบบอย่างนี้ครับ ก็ คือเนื่องจากว่าผมการใช้งานของคนเราก็คือจะต้องดูว่า ประมาณไหนด้วยนะครับ คือว่าอันนี้เป็นการค้างโชว์เลย นะครับ สรุปกับ Mondo นิดนึงกันดีกว่าครับว่า 4001Q นั้นเป็นเครื่องที่เหมาะกับ Entry หรือว่าผู้ใหญ่ที่ต้องการจะ เริ่มต้นกับสมาร์ทโฟนนะครับ แต่งบประมาณบอกว่า ขอจอใหญ่นะครับ แต่ว่าขอ2ซิม แล้วก็ขอ ทุกสิ่งอย่างนะครับ ให้เป็นตัวของ ราคาในราคาที่ไม่เกินแบบจ่ายแล้วไม่ขัดเขินนะครับ ก็คือ 2,990 บาทนะครับ ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ ถ้ามองไปแล้วในตัวของราคาก็ถือว่าถูกนะครับ แต่ก็ทำใจกับ performance ละกันนะครับ ว่า performance ก็อาจจะแย่ นะครับ ไม่ถึงจะเรียกว่าไม่ถึงกับแย่กันครับ เรียกว่าสเปคมันจะเลี่ยดินต่ำไปหน่อยนิดนึงนะครับ ก็ถือว่าสมออกมาสมราคานะครับอาจจะตีซัมซุงรุ่นบางรุ่นตายได้ครับ ก็คือซัมซุงรุ่นเล็กๆเนี่ยครับ โอเค ก็สำหรับการรีวิว Mondo Q Click 4001Q นะครับ ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้แล้วกันครับ ตัวต่อไปเราจะเป็นอะไรก็ไม่บอกต่อครับ ก็ รอให้ติดตามชมดีกว่าครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามชมครับ สวัสดีครับ